ห่างไกลก็ยังต้องใจไปถึง
ช่วงนี้ชอบร้องเพลง
เป็นคนต่างแดนแต่นั้นเน้นด้วยไม่ตรีถึงส่ง
อะไรวะ ไปแล้วเหรอ เออ ช่วงนี้ ชอบร้องเพลง
ลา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 
จะร้องเพลงจีบสาวอยู่หน้าบ้าน โอ้ย เขิน